สวัสดีครับวันนี้เรามาทำการ รีวิวตัว Power Supply ครับ พอดีผมได้ Power Supply มาใหม่ครับ เป็นของ Acer ครับ ตัวนี้ ข้อดีของตัวนี้ก็คือนี่เห็นไหมโลโก้กลางกลางกล่องมาเลย แปดสิบ พัทดูดีมันเอามาเป็นจุดขายเลยครับ ผมบอกให้ซูมไปเลยนี่ครับ แปดสิบ พัท Bronze ครับ Full Modular Power Supply เอ ซี Series ครับ ข้อดีของไอ้ตัวนี้ก็คือนี่แหละครับ โลโก้มัน แปดสิบ พัทครับ การที่จะได้ แปดสิบ พัทผมบอกให้นะ มันจะต้องส่ง power supply เนี่ยไปส่งไป cer อะส่งเพื่อเอาใบ cer มา ส่งให้กับเว็บไซต์ ชื่อเว็บอะไรว่าจำเว็บไม่ได้ครับ แต่ว่ามันเป็นเว็บที่เขาจะเป็นการทดสอบ ของ power supply ครับ power supply คือมันจะต้องได้สเปคตามที่มันทดสอบได้อะคือพลังงานสูญเสียต่ำอะ เขาเขาเรียกอะไรว่า effective อะไรสักอย่าง ที่ว่าเป็นพลังงานที่มันสูญเสีย ต้องสูญเสีย น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะถึงจะได้ ตัวนี้เข้ามาโลโก้นี้เข้ามาครับ แต่ว่า แปดสิบ พัทมันก็จะมีหลายหลายรุ่นนะ หลายเขาเรียกว่าหลายอันน่ะก็คือจะมีตั้งแต่ แปดสิบ พัทตั้งแต่สีขาวครับ แปดสิบ พัทไว้อะไรอ่ะ แล้วก็มีบอนแล้วก็มีพวกโก มีแพลตินัม มีไทเทเนียมอะไรอ่ะ ก็แล้วแต่เกรดมาเลยครับ ยิ่งเกรดสูงๆ มันก็จะประสิทธิภาพสูญเสียมันจะต่ำครับ ก็คือตัวนี้ผมได้มา ราคามันจะอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะ ประมาณพัน มันถ้ามันขายราคาเต็ม ราคาเต็มก็คือ มันขายอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณซื้อในช่วงโปรเนี่ย มันจะมีโปรอยู่เนี่ย เร็วๆนี้แหละ น่าจะเป็นโปรของพวก เจ็ดเดือนเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะลดราคาอีกครับ คือเดี๋ยวตัวเนี้ยมันจะมีจัดโปรนะครับใน Shopee ก็ ช่วงเจ็ดเดือนเจ็ดยังไงคุณไปสั่งกันได้เลย น่าจะได้ราคาที่ต่ำมากเลย นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูงานกันว่างานมันมีมันมีอะไรกันบ้างครับ ข้อดีของตัวเนี้ยมันมัน มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะสเปคสเปคของเกี่ยวกับพวก power supply อ่ะ นี่ครับ มันมีหลายรุ่นนะ แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นตัวอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ ดูสเปคด้านข้างมัน ตัวนี้ครับเป็นรุ่น เอ ซี ห้าห้าศูนย์ คิว บี ครับ จะเป็นของ Acer นะ แต่ว่ามันจะจัดจำหน่ายด้วยของทางแบรนด์ Tsunami อ่ะ แบรนด์ Tsunami เขาจะจัดโปรอยู่ เดี๋ยวมันจะมีโปรอะไรหลายอย่างเลย ถ้าคุณซื้อครบชุดมันอ่ะ ซื้อครบชุดพวกเคส พวก พวก power supply พวกไอ ซี พี ยู cooler อะไรพวกนั้นอ่ะ ราคามันก็ ก็จะได้เป็นราคาถูกเลย เพราะว่ามันจะจัดโปรอยู่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ อันนี้พวก serial number นี่ตัวนี้มันจะผลิตที่น่าผลิตที่ประเทศจีนนะ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเช็คก่อน ก็เป็นนี่ครับ Product Country ก็ของของ China ครับ ผลิตจากประเทศจีน แต่ส่วนใหญ่ก็มาจากจีนหมดแล้วเนาะ พวกงานอิเล็กทรอนิกส์ iPhone ยังผลิตจีนเลย นี่ครับ อันนี้มาเป็นกล่องใหม่ๆเลยครับ ยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ ผมว่าจะมาประกอบกับไอ้ตัวเนี้ยของผมไง อุ้ยกล่องขาดเลยว่ะ โอ้โห ดึงสแว่งเลย ตามจริงผมจะมาประกอบชุด เน็ตครับ นี่ ผมเตรียมไอ้ตัวนี้มาแล้ว ตัวเนี้ยก็คืออันนี้มันจะเป็นไอ้เคสใสของผม ผมว่าจะเอามาใช้กับตัวนี้แหละครับ เพราะว่าข้อดีที่ผมบอกไว้แล้วมันเป็น แปดสิบ พัทไง มันก็เลยจะประหยัดไฟหน่อย นี่ แกะออกมา มี user manual แล้วก็นี่ครับ ตัวกล่องมัน แล้วก็มี cable tie ให้ด้วย cable tie ให้มาอยู่ประมาณ สิบ เส้นนะ เส้นเล็กๆ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ ฝั่งนี้น่าจะเป็นกล่องกล่องปลั๊กมันนั่นแหละ ก็อันนี้น่าจะเป็นปลั๊ก เอ ซี มาแหละ โอ้ ถือว่าเส้นใหญ่อยู่นะ ปลั๊ก เอ ซี หนาอยู่นะครับ นี่ ขาแบน ขาแบนอย่างนี้ผมชอบมากเลย แน่นดี เกลียดมากเลย ไอ้พวกขากลมอ่ะ ขากลมมันไม่ค่อย มันหลวมอ่ะ แล้วบางทีก็ใหญ่เกิน มันมีขากลมสองแบบใช่ไหม มันหลวมแล้วมันก็บางตัวก็ใหญ่ก็เลยทำให้มันแน่น แต่ว่าอันเนี้ยขาแบนเป็นมาตรฐาน ยู เอส แน่นดี โอเค มาดูตัวงานกัน ก็จะห่อซีลมันอย่างนี้นะ ซีลก็ธรรมดาธรรมดาอยู่นะ packing กันความชื้นครับ แกะออกดู มีอะไรกันบ้าง ผมผมว่ามันออกแบบตรงนี้มาสวยอยู่นะ ผมชอบมันดู มันดูดำแบบ ดำเป็นคล้ายๆเป็นพวก Black Edition นี่ นี่มันออกแบบมา สติกเกอร์มันสวยดีนะ มันดูหรูอ่ะ นี่ครับ สเปคของมันก็คือ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ พวก ห้า โวลต์กับ สามจุดสาม โวลต์จะอยู่ที่ ที่ แปดสิบ วัตต์ นี่จะให้มา สิบ แอมป์มา ห้า โวลต์ สิบ แอมป์ สามจุดสาม โวลต์ อีก สิบ แอมป์ แต่ส่วนใหญ่พวกนี้จะใช้แค่การเลี้ยง standby คงไม่ได้ใช้วัตต์เยอะครับ มันจะต้องไปใช้วัตต์เยอะกับที่เป็นชุด สิบสอง โวลต์ครับ พวก สิบสอง โวลต์เนี่ยมันจะต้องไปเลี้ยงการ์ดจอไง เนี่ยครับ มันเลยจำเป็นจะต้องใช้วัตต์ที่เยอะครับเนี่ย มันก็เลยให้ สิบสอง โวลต์มาที่ สี่สิบห้า แอมป์ เฮ้ย แต่ว่าทำไมมันเขียนอย่างนี้วะ ตัวเนี้ย สิบสอง โวลต์ สี่สิบห้า แอมป์ ถ้าคูณกันนะ เพื่อจะได้ให้ได้ค่าวัตต์ก็คือเนี่ย สิบสอง คูณ สี่สิบห้า มันก็ได้ ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์เลยนะ อันนี้ก็ แปดสิบ วัตต์แล้ว นี่ ห้าร้อย ส่วนด้านลบมันแค่ สาม วัตต์เองนะ แล้วก็มี ห้า โวลต์ อันนี้เป็นโวลต์ standby ครับ นึกออกไหม ห้าโวลต์ ห้าโวลต์ standby ให้มาอีกสิบวัตต์ ห้าโวลต์ standby ก็คือ กรณีที่เราแบบคอมพิวเตอร์เราอะเราเปิดเครื่องไว้เสียบปลั๊กไว้เฉยๆอะ เสียบปลั๊กไว้เฉยๆแล้วมันยังไม่ได้ทำงานอะเรายังไม่เปิดเครื่องมันอะมันก็จะต้องมีไฟที่มันรออะ ไฟเลี้ยงที่มัน standby ของมันอะมันจะกินไฟอยู่ต่ำมากเลยนะ ตามสเปคของพวกการไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยมันจะให้ไม่เกินไม่เกิน ศูนย์จุดห้า วัตต์อะอืม ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า วัตต์ แต่ตัวนี้มันให้มาต้อง สิบ วัตต์สบายเหลือๆนี่ครับ เพราะว่ามันกินไฟแค่ ศูนย์จุดห้า วัตต์แค่นั้นแหละ แต่ว่าถ้าเราต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงอะไรเยอะก็อาจจะกินเพิ่มขึ้นนะ โอเคนะ ก็สเปคก็จะเป็นประมาณนี้นะ พอมันรวมกัน มันรวมกันมันบวกยังไงของมันก็ไม่รู้นะ ถ้าบวกกันจริงๆมันได้ หกร้อย กว่าวัตต์เลยนะ แต่ว่าผมว่า power ที่มันออกมาจริงๆอ่ะ มันอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ เนี่ย ถ้าดู เพราะว่ามันคงเป็นสเปคที่มันไอ้นั่นน่ะพลังงานสูญเสียที่ที่ผมบอกว่า แปดสิบ พัทน่ะ คือ แปดสิบ พัทน่ะ มันอาจจะกินไฟทั้งหมดน่ะ หกร้อย วัตต์ไง แต่ว่าไฟที่มันป้อนออกมาน่ะ จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์อะไรเนี่ย ประมาณนี้ครับ อืม อันนี้เป็นสเปคด้านข้างมันนะ อย่างที่บอก นี่ก็ขนาดของมัน ขนาดมันก็จะมีบอกอยู่ ขนาดนี้ยังเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ ไซส์มาตรฐาน ส่วนตัวงานผมว่ามันทำมาดีเลย แล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ พัดลมครับ พัดลมมันเป็นพัดลมตัวใหญ่อย่างเงี้ย ตัวใหญ่อย่างเงี้ยคือข้อดีมันเสียงมันจะเบาครับ เสียงมันจะเบา แต่ว่าผมไม่ชัวร์เรื่อง มันจะมีความเร็วของพัดลมอ่ะ ตัวนี้มันจะปรับได้หรือเปล่า แต่ว่ายังหาข้อมูลไม่มีบอกนะ เดี๋ยวไงต้องเดี๋ยวต้องลองต่อดู เพราะว่าบางรุ่นน่ะ บางรุ่นสมมติว่ามันกินไฟต่ำๆกินไฟน้อยๆอ่ะ พัดลมมันไม่หมุนเลยนะ พัดลมมันไม่หมุนเลย เพื่อว่ามันจะได้ประหยัดพลังงานด้วย แล้วมันก็จะได้เงียบด้วย มันจะหมุนตอนที่กินไฟเยอะๆครับ มันถึงจะหมุน แต่ว่าตัวนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันครับ ว่ามันทำงานแบบนั้นหรือเปล่า ส่วนนี่อย่างที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องสายไฟครับ ผมชอบมากเลยชุดสายไฟที่เป็นอย่างเงี้ย ที่มันถอดได้นะ เนี่ย ที่มันถอดได้ ถ้ามันถอดได้ก็คือข้อดีก็คือ เราก็ไม่จำเป็นต้องเสียบทุกอันเลย มันจะได้ไม่เกะกะ ผมจะถอดออกให้หมดก่อนเลยนะ นี่ ถอดออกให้หมดเลย แล้วมาดูกันว่ามันมันมีอะไรกันบ้าง เนี่ย ผมจะถอดออกให้หมดเลย อันนี้ครับ พอถอดออกหมดแล้ว <laughs> มันจะเหลือนิดเดียวเลย แต่น้ำหนักก็ถือว่าหนักพอประมาณนะ นี่ครับ ข้างในมันเหรอ จริงๆก็อยากแกะดูนะ แต่ว่ามันมีใบประกันเนาะ นี่ครับ แต่ว่าข้างในผมดูตามสเปคแล้ว สเปคของตัวเนี้ยมันจะมีชุดพวก protect ต่างๆ มากมายเลยนะ มันมีพวกแบบว่าถ้ามันช็อตอะ ถ้ามันช็อต power supply ก็ตัด ไฟต่ำมันก็ตัดนะครับ ไฟต่ำมันก็ตัดนะ พวกไฟ overload อะไรมันก็ตัดเช่นเดียวกันนะครับ พวกนี้จริงๆมันบอกอยู่ในคู่มือแหละผมก็ไม่เอาคู่มือมาอ่าน นี่ครับ manual มันจะมีบอกอยู่แต่ว่า manual มันตอนนี้มีภาษาอังกฤษภาษาภาษาไทยหาภาษาไทยกัน ภาษาไทยภาษาไทย ภาษาไทยมีไหมเนาะไม่มีไม่มีภาษาไทยนะครับตัวนี้ อืมแต่มันก็ไม่เป็นไรครับ ดูรูปเอาก็ได้ครับเนี่ย ก็จะเป็นวิธีการติดตั้งต่างๆเนี่ย นี่ครับ ส่วนสายที่ผมบอก จะมีอะไรกันบ้าง ดูที่สายเลยดีกว่า สายมันก็จะประกอบด้วยเยอะแยะมากมายเลย ตามหลักมันก็ต้องใช้อย่างนี้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นสายเมนครับ ชุดสายเมนอยู่แล้ว จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นยี่สิบบวกสี่พินนะ ใช่ไหม แต่เดี๋ยวเนี่ยมันจะมียี่เป็นยี่สิบสี่พิน ก็จะแยกออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ย มันจะแยกออกมาเป็นสองชุด แล้วก็เดี๋ยวค่อยเราค่อยประกอบรวมกัน อันนี้เป็นสายเมนหลัก แล้วก็จะเป็นสายอันนี้จะเป็นของ ตัวนี้น่าจะเป็นของ วี จี เอ นะของการ์ดจอ การ์ดจอมันจะมีเป็นแบบว่ารุ่นหก pin กับแปด pin เนาะ อันนี้น่าจะเป็นแปด pin แปด pin อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นสายเมนบอร์ดเหมือนกันครับ ตัวนี้หัวเมนบอร์ด แล้วก็ของการ์ดจอครับ หลายๆคนจะมาดูการ์ดจอแหละจ่ายได้กี่ช่อง โอเคครับ มาต่อครับ พวกสายนะครับ มันจะให้มาอย่างนี้ครับ จะมีให้สายสำหรับการ์ดจอนะครับ ไปเช็คมาแล้ว สายการ์ดจอให้สำหรับสองชุดนะครับ เนี่ย เป็น เขาเรียกเป็นหกบวกสอง pin ดิ นี่ ก็คือมันจะเป็นรองรับพวกการ์ดจอที่ มีทั้งหก pin แล้วก็ทั้งแปด pin ครับ นี่เห็นไหม มันก็จะถอดได้ ก็มีด้วยกันสองชุดนะ นี่ อันนี้สายสำหรับ การ์ดจอครับ ส่วนอีกชุดหนึ่ง ที่มันเป็นแปด pin เหมือนกัน ก็ตัวนี้ก็เป็นสำหรับเสียบเข้าเมนบอร์ดนะ ไฟเลี้ยงเมนบอร์ด ก็พวกของจุดอย่างเงี้ยครับ เมนบอร์ด นี่ ตัวนี้มันจะเป็นสี่บวกสี่ pin น่ะ เนี่ย เส้นนี้นะสี่บวกสี่ pin ก็คือมันจะถอดได้อะ เพราะว่าเมนบอร์ดถ้าเป็นรุ่นที่มันใช้ไฟไม่เยอะอะ มันก็จะใช้แค่สี่ pin ใช่ไหมเนี่ย มันจะถอดออกจากกันได้นะ เลื่อนออกกันกันได้ ก็คือถ้าเราไม่ใช้เราก็ถอดออกได้ครับ มันจะได้ไม่เกะกะไง เพราะบางทีเราก็ใช้แค่เส้นเดียวเนี่ยครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นสายสำหรับฮาร์ดดิสก์นี่ เป็นฮาร์ดดิสก์ SATA ตัวนี้ฮาร์ดดิสก์ SATA แล้วก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์แบบ ไอ ดี อี เป็นรุ่นเก่าอ่ะ นี่ ฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่า มันจะมารวมกันอย่างนี้เลยนะ ก็คือมันจะมีให้อีกเนี่ยสามหัว อย่างนี้จะแยกเป็นชุดเลยครับ นี่รุ่นเก่า แล้วก็รุ่นใหม่ SATA เป็นสามหัวเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ แต่จริงๆ SATA มันให้มาเยอะนะ SATA มันให้มาสองชุดเลย ก็คือเราสามารถเสียบหัว SATA อย่างเงี้ย แบนๆเนี่ยได้ถึงหกตัวเลยครับ ชุดเดิมๆของมัน เยอะมากอะ ส่วนที่เหลือก็น่าจะเดี๋ยวจะลองประกอบดูครับ กับตัวนี้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอถอดสายออกให้หมดนะ จะได้ไม่เกะกะแล้วค่อยได้เสียบ ค่อยเสียบทีเดียว พวกสกรูมันก็แถมให้อยู่นะครับ สกรูที่เอาไว้สำหรับไขอ่ะ แต่ว่ามันอาจจะไขกับยึดกับตัวนี้ไม่ได้ อาจจะยาวไม่พอมั้ง เดี๋ยวลองดูก่อน เพราะว่าอะคริลิกของผมมันหนา โอเค ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันสายไฟมันไม่ได้ยุ่งเหยิงอะไรเลย เห็นไหม เพราะว่าเราเลือกใช้ไงครับ เลือกใช้เฉพาะสายไฟที่ต่อใช้งานมันก็เลย มีน้อยมากเลย เนี่ย ผมต่อเสร็จแล้วล่ะ ก็คือสายไฟผมก็มีแค่นี้เอง เนี่ย ใช้แค่ตัวชุดการ์ดจออันหนึ่ง แล้วก็ตัวเลี้ยงเมนบอร์ด แล้วก็เป็นชุด สิบสอง โวลต์ แปด พินอีกอันหนึ่ง ส่วนฮาร์ดดิสก์อะไรผมยังไม่ได้ต่อนะ เพราะว่า คิดว่าตัวนี้ก็คงจะใช้ เอส เอส ดี อ่ะ เอส เอส ดี เอ็ม จุดสอง ก็คือมันจะใส่ไปที่บนบอร์ดได้เลย ก็จะทำให้ประหยัดพื้นที่เห็นไหม เนี่ย ก็เดี๋ยวจะใส่ เอส เอส ดี เข้าไปตรงนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกัน ว่าจะเป็นยังไงครับ ก็เสียบปลั๊กไปเลย เปิดสวิตช์อะไรเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เปิด เปิด นี่ แวบ อื้อหือ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ บางทีบอร์ดตัวนี้มันมีไฟไง มันเป็นบอร์ด gaming มันก็เลยดูดีเงี้ย แต่เงียบมากเลยนะ พัดลมไม่ดังนะครับ พัดลมเงียบมากเลย <laughs> ผมว่ามันน่าจะทำงานแบบที่ผมบอกอะ ก็คือถ้ามันกินไฟไม่เยอะ มันพัดลมมันก็จะ หมุนช้าน่ะ แต่ถ้ามันร้อนเมื่อไหร่หรือถึงสเปคของมันเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะกินไฟเต็มที่ครับ นี่ ตอนนี้มันยังต่ออุปกรณ์ไม่ครบไง มันก็เลยติดติดดับดับอยู่ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละครับ นี่ โอเคครับ แต่ผมยังไม่ได้ต่อจอนะ ยังไม่ได้ต่อจอได้ ยังไม่ได้ทำอะไรกับมัน แค่ทดสอบประกอบให้ดูเฉยๆครับ เห็นนะคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ ยังไงสนใจก็ช่วงโปรนะครับ ประมาณเจ็ดเดือนเจ็ดน่ะ ช่วงโปรเขาจะถูกมากเลย หกเดือนหก เจ็ดเดือนเจ็ดน่ะ แล้วมันก็จะมีสินค้าอีกหลายตัวเลยครับ ที่เอามาลดราคากัน ตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ค่อยมาทำชุด เน็ต พี ซี กันอีกรอบหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้จะกิน ไฟที่เท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ ก็ประกอบ เสร็จเรียบร้อยแหละกับ Power Supply ตัวนี้ ยังไงก็ เงียบอยู่นะ ผมว่ามัน <laughs> มันไม่มีเสียงเลย พัดลมก็ไม่หมุนดูดิ เพราะว่ามันไม่ได้กินไฟอะไรเลยครับ มันก็เลยเงียบเลยครับ เนาะ ยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกคลิปต่อไปแล้วกันกับการทำชุดมินิ พี ซี ของผม จะทำไว้เป็นพวกชุด แนส น่ะ เป็น โฮม พี ซี ไว้ใช้ในบ้านครับ โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ ไปจริงๆแล้ว สวัสดี